มาข่าวนี้นี่แฟนคลับแบล็คพิงค์นี่คือจะต้องแบบว่าโมโหปรี๊ดแตกกันแน่นอน
มา
อยู่ดีๆมีแรปเปอร์คนหนึ่งคือเป็นแรปเปอร์ขาเฮี้ยวติดคุกมา
เออ
<laughs> ด้วยกรณีเดิมๆมาแล้วนะคะเขาคือ Namewee ค่ะแต่งเพลงล้อเลียน
ครับ อืม
BLACKPINK ยังไม่พอยังพูดถึงเธอในทางเพศแบบเสียหายๆด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูกันค่ะ
เออ อาครับ ครับ
ถือเป็นข่าวตกใจแล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่า Blink นะคะแฟนคลับของ BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่มีหนึ่งในสมาชิกวงเป็นคนไทยนะคะกับประเด็นที่ Namewee แรปเปอร์คนดังชาวมาเลเซีย มีการปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า You Know Who Is My Father ซึ่งในเนื้อเพลงมีการใช้ทั้งภาษาจีนมาเลแล้วก็ภาษาอังกฤษปะปนกัน
อืม
โดยปัญหาก็คือเพลงนี้มีการพูดถึงวง BLACKPINK ในเชิงไม่เหมาะสม เพราะเนื้อเพลงบอกว่าผมชอบมองไปที่วง BLACKPINK แล้วช่วยตัวเอง
โอ้โฮ
ซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติทั้งวง BLACKPINK และผู้หญิงทั่วไปอย่างรุนแรง
เออ
นอกจากนี้ในเนื้อเพลงยังมีการเอาเพลงดังของ BLACKPINK อย่าง How You Like That มาพูดถึงในเชิงล้อเลียนนะคะ
เออ
How You Like That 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 อย่างนี้
เฮ้ย
<laughs>
อะแต่คุณลองฟังนะมันอาจจะคุ้มสำหรับเขาอะ Namewee เนี่ยเขาก็ไม่หวั่นเลยนะไอ้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ใดๆเนี่ยแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะบอกขอบคุณที่มาเพิ่มยอดวิวให้และขอให้วิจารณ์กันต่อไป
ค่ะ
ก่อนที่จะปิดท้ายคอมเมนต์ด้วยท่อนเนื้อร้องเพลงนะฮะนี่แหละ How You Like That เนี่ยแหละมาใส่อีกรอบหนึ่งนะฮะขณะที่แฟนเพลงของ Namewee เองก็ปกป้องศิลปินของตัวเองนะฮะบอกเนี่ยมันเป็นแค่วัฒนธรรมหนึ่งของคนมาเลเซียรวมทั้งยังมีแฟนเพลงอีกไม่น้อยนะฮะที่ล้อเลียนผสมขอบคุณที่แฟนๆของวง BLACKPINK เนี่ยเข้ามาเพิ่มยอดวิวให้กับเพลงใหม่ของ Namewee 5 วันนี่เขาบอกว่ายอดนี้ทะลุ 3.4 ล้านครั้งนะฮะ
ทั้งนี้ค่ะระบุว่า Namewee วัย 34 ปีก่อนหน้านี้เคยต้องโทษจำคุกและโดนวิจารณ์ในประเด็นทำผลงานที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมมาหลายครั้งในปี 2007 เนี่ยล้อเลียนเพลงชาติมาเลเซียปีที่แล้วเนี่ยก็มีผลงานหนังที่เกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติและวาทะที่สร้างความแตกแยกรวมถึงความเกลียดชังด้วย
อืม อืม อืม
ก็บอกแล้วเขาก็ไม่
เขามาทางเนี้ย
มาทางเนี้ยใช่ไหมล่ะสร้างแบบกระแสให้กับตัวเองแบบนี้อยู่แล้ว
<laughs> เออ ถูกต้อง